ลิลี่จัง
I can see it in your eyes.
หน้าตาเด็กซนแต่เช้าอืมอืม
I can hear it in your voice, though you haven't said that much. Through an empty bottle, I can see it all so clear.
บ๊ายบายลูกบ๊ายบาย
All these broken pieces will be scattered in the wind.
บ๊ายบายลูกบ๊ายบายลิลี่ลิลี่
We put up with it far too long. Some people change when they grow.
ช่วงนี้ก็ขึ้นมาดูน้องเจสซี่และเด็กๆนะคะทุกชั่วโมงค่ะมาดูว่าแบบอืมนอนดีกินดีกันอยู่ไหมอืมนี่ให้น้องเขาอยู่ในห้องนอนนี่นะนะคะต้องคอยดูอุณหภูมิว่าอากาศไม่ให้มันร้อนเกินไปค่ะอืมเจสซี่ค่ะแต่เจสซี่นี่ไม่เคยห่วงเพราะว่าลูกๆเขาแข็งแรงตลอดแล้วแบบเลี้ยงลูกเก่งที่สุดเลยเนาะเจสซี่ตัวใหญ่น้ำนมเยอะไม่จะต่างกับน้องลูน่านะที่แบบโอ้ยกลายเป็นแมวผอมแห้งแรงน้อยไปเลยแต่เจสซี่นี่คลอดมาก็ยังแบบอ้วนท้วนสมบูรณ์เหมือนเดิมอ่ะนี่เด็กๆเด็กๆนี่หญิงสองชายสี่มีติดลายอยู่สามตัวนะคะแล้วก็ล้วนๆอีกสองสามตัวโอ้น่ารักมิ่ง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 
あ、やばい虫がいる。逃げないと。
นี่คุณนั่นอะไรอะลูกไม่ไม่นี่อะไรอะหนูปลูกเอาเหรอหนูปลูกที่โรงเรียนเหรอลูกเหรอ
あ、アブアブアブ。アブがいるの。アブ。人の血を飲む。
แมลงอันตรายเหรอ
うん。
งั้นเราก็อย่าไปใกล้สิลูก
毒も、毒あるやつもいる。
อ๋อเหรอเหรอโอเคโอเค อุ๊ย ลินาเขาเอาผลงานกลับมาบ้านด้วยค่ะ เป็นตัวอะไรกันนะ ตัวแมวหรือเปล่า ตัวใหญ่มากเลย อุ๊ย น่ารักมากค่ะ วันนี้มีต้องแบบไปคุยกับคุณครูของริคุกับคุณครูของลินะนะคะ คุยแบบก่อนปิดเทอมค่ะ ว่าแบบลูกเราเป็นยังไงบ้างแล้ว ก็เดี๋ยวปั่นจักรยานไปนะคะ ดีนะคะเนี่ยแดดไม่ร้อนวันนี้
I can hear your voice, though you haven't said
มาถึงโรงเรียนแล้วค่ะ รู้สึกโรงเรียนประถมนี่ก็จะแบบไกลกว่ามัธยมอยู่นิดนึงนะคะ ก็ไปคุยกับคุณครูมาเรียบร้อยนะคะ ทั้งริคุกับลินะนะคะ ก็มีผลการเรียนมาให้ค่ะ ผลการเรียนเขาก็จะเป็นของเด็กป ปสี่ก็เป็น เอ บี ซี นะคะ ริคุเขาก็จะประมาณนี้ค่ะ C นี่โชคดีนะคะ มีได้ B มาด้วย เป็นครั้งแรก <laughs> ดีใจ <laughs> ก็ค่อยๆฝึกกันต่อไปค่ะ อันนี้จะบอกมาแค่วิชาภาษาญี่ปุ่นกับ กับเลขนะคะ เลขดีขึ้นมาบ้างค่ะ ลีนานี่คือปสองนะคะ ปสองก็จะเป็นแบบว่าถ้าเป็นวงกลมสองตัวคือดีมาก วงกลมธรรมดาคือทำได้ แต่ถ้าเป็นแบบไม่มีอะไรเลยก็คือ คือต้องแบบต้องพยายามอีกนิดนึงอะไรค่ะ ลีนาก็อาจจะไม่ค่อยถนัดนะคะ อันนี้ก็เป็นใบแบบว่าเหมือนกับเราให้คะแนนตัวเองนะคะว่าประมาณเดือนเมษาถึงกรกฎาที่เข้าเรียนมา ว่าเอ่อเดือนเมษาถึงกรกฎาเนี่ยค่ะ เปิดเรียนมาเราทำได้ดีอะไรขนาดไหนนะ ให้คะแนนตัวเองเป็นวงกลมสองวงก็คือดีมาก วงกลมธรรมดาก็ธรรมดา แล้วก็สามเหลี่ยมคือต้องอาจจะต้องปรับปรุงอะไรค่ะ ก็จะมีด้าน เอ่อ ฟังกับเพื่อนฟังที่คุณครูหรือเพื่อนพูดไหมอะไรเงี้ย อะไรเงี้ยค่ะ เขียนสวยไหมอะไรประมาณเนี้ยค่ะ หรือแบบมีลืมของไหม พูดทักทายได้เก่งหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะคะ ก็แล้วแต่ลีนาเขาก็ดูประเมินตัวเอง อันนี้ก็เป็นเอกสารที่ริคุเรียนคลาสพิเศษนะคะ ที่แบบว่าคุณครูเขามาสอนให้ต่างหาก เพราะว่าระหว่างที่เพื่อนๆเรียนวิชาปกติเนี่ยค่ะ คุณครูเขาก็แยกริคุออกมา แล้วก็ให้เรียนเหมือนเรียกว่าเรียนพิเศษในในห้องเรียนในในคลาสเรียนเลยค่ะ แต่ว่าแยกไปเรียนที่อื่นนะคะ คือริคุจะมีปัญหาเรื่องของ เอ่อ สมาธิค่ะ สมาธิไม่ค่อยมีเนี่ยเขาก็จะให้แบบว่าฝึกสมาธินะคะ โดยการ เอ่อ ลากเส้นต่างๆ หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ เนี่ยลากเส้น ว่าให้ให้เรามีสมาธิจดจ่อ ค่อยๆฝึกนะคะ บวกกับแบบ อ่า วิชาเลข วิชาภาษาญี่ปุ่นไปด้วยอะไรประมาณนี้ค่ะ นี่คือแบบที่เรียนมาทั้งปีประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วทีเนี้ย เนื่องจากลีนาผลการเรียนก็คือ เอ่อ ยังน่าเป็นห่วงใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นลีนาก็อาจจะต้องเข้าคลาสเรียนฮิมาวาริอันนี้เหมือนกัน เหมือนกับริคุนะคะ แต่ลีนาต่างกันที่ว่าลีนาเขาตั้งใจเรียนในห้อง ตั้งใจฟังครู ตั้งใจทำการบ้าน ตั้งใจทุกอย่าง แต่เขาไม่เข้าใจ ก็เลยทำให้ทำข้อสอบ ทำเทสต่างๆไม่ได้ เพราะ เพราะว่าไม่เข้าใจในสิ่งที่เรียนนะคะ แม้ว่าเราจะแบบ เออ เราอาจจะไม่ได้ เรามีสมาธิแล้วแหละ แต่เราไม่มีความเข้าใจเฉยๆ ก็เข้าใจนะคะว่าลีนาคือสไตล์ไหน ก็เลยบอกคุณครูว่าโอเค ให้ ให้ลีนาไปเรียนคลาสฮิมาวาริ คลาสพิเศษด้วยเลยค่ะ สัปดาห์ เดือนหนึ่ง เดือนหนึ่งเขาก็จะมาสัปดาห์ละวันสองวันหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะ ทุกวันอังคารอะไรประมาณเนี้ย หนึ่งชั่วโมง อืม ก็โอเคค่ะ ค่อยๆแก้กันไปนะคะ เรื่องความเข้าใจเนี่ย มันก็ถ้าไม่เข้าใจมันก็ไม่เข้าใจแล้วมันก็จะสับสนยาวไปจนถึงชั้นอื่นๆนะคะ ก็เลยว่า โอเคนี่นะนี่มีความตั้งใจดีแล้ว ขาดแค่เข้าใจก็โอเคแล้วค่ะ อันนี้ก็ค่อยๆปรับกันไปนะคะ ก็สรุปว่าเรื่องการเรียนก็อาจจะต้องแบบ อืม เป็นห่วงนะคะ แต่ไม่เป็นไร เพราะว่าการเรียนก็ไม่ใช่ทั้งหมดของชีวิตนะคะ แล้วแม้ว่าบางทีเราอาจจะแบบไม่ถนัดเรื่องการเรียน แต่เราอาจจะถนัดวิชาอื่น เช่นเราอาจจะถนัดวิชาศิลปะก็ได้ หรือว่าอาจจะถนัดกีฬาก็แล้วแต่คนนะคะ คือคนเราไม่จำเป็นต้องเรียนเก่งอะค่ะ ก็เอา เอาตามเท่าที่เราทำได้ให้แบบเหมือนกับว่า เออ เรียนผ่านไปได้ก็พอแล้ว ให้ค้นพบตัวเองให้เจอว่าเราชอบอะไร แล้วพอโตขึ้น ถ้าเราได้ทำในสิ่งที่เราชอบมันก็จะดีกว่าที่ว่าเราตั้งใจเรียนไปแต่เราไม่มีจุดหมายอะไร เราไม่รู้ตัวว่าเราอยากทำอะไรนะคะ ลีนาก็คงจะเหมือนกับลิคุที่อาจจะไปทางด้านศิลปะ แล้วดีที่ว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยนะคะ เราไม่จำเป็นต้องแบบเรียนให้เก่งเพื่อเป็นหมอ เป็นตำรวจ เป็นพยาบาล เป็นอะไรนะคะ ที่แบบ คือเราสามารถทำอาชีพทำงานที่เราชอบได้ค่ะ เช่นว่าแบบถ้าเรารักสัตว์นะคะ เราอยากไปทำงานในอควาเรียม ไปทำงานในสวนสัตว์ เขามีแบบสอนด้านเกี่ยวกับสัตว์โดยเฉพาะนะคะ แบบว่าเรียนโรงเรียนแบบเฉพาะทางสำหรับการดูแลสัตว์เลี้ยงหรือสัตว์ป่าอะไรก็ได้ค่ะ แล้ว แล้วแต่สิ่งที่เราชอบเลย หรือถ้าเราชอบด้านแบบแฟชั่น อ่ะ ออกแบบเสื้อผ้า ทรงผม ตัดผม ทำงานด้านแนวนี้ก็ได้ค่ะ ถ้าเราชอบด้านนี้ก็ไปด้านนี้ได้เลยนะคะ ไม่จำเป็นทุกคนจะต้องแบบมานั่งเรียนฟิสิกส์ชีวะอะไรเพื่อเพื่อสอบเข้ามหาลัย ก็ไม่จำเป็นนะคะ เราเราชอบอะไรเราไปทางนั้นได้เลย เพราะฉะนั้น บีก็เลยบอกว่าไม่ได้ห่วงเรื่องการเรียนมากขนาดที่ว่าเฮ้ยทุกคนต้องแบบต้องเรียนเก่งเรียนดีนะ ไม่เลยค่ะ ขอให้เจอสิ่งที่ชอบและ และเรามุ่งไปทางนั้นเลย อันนี้จะดีกว่านะคะ เราก็จะสนับสนุนไปทางนั้นเลยค่ะ มิโล มิโลยืนนะลูก มาม่าเพิ่งเห็นมิโลยืน มิโลยืนทำไมอะคะ <laughs> นี่พรุ่งนี้หนูจะต้องไปงาน puppy party หนูต้องลองใส่ harness ว่าแต่ใส่ถูกหรือเปล่าเนี่ย ทำไมมันเป็นอย่างนี้ล่ะเนี่ย ทำไมหนูกัดได้ โอ้ ดูสินี่หนู แล้วเราจะไหวไหมอะลูก เราจะไปเดินกับลูกหมาตัวอื่นได้ไหมหืม อ่ะ มาหมาให้หนูใส่จนชินก่อนนะ อันนี้เนี่ยเราลองใส่กันก่อนให้หนูชิน ก็เดี๋ยวบีป้าป่านี้นะจะออกไปข้างนอกกันนะคะ รวมถึงน้องลี่ลี นี่ก็ใส่ได้แล้วนะคะ กว่าจะใส่ได้นี่ใช้เวลาแบบนานหลายนาทีมาก นานมากกว่าจะปรับใส่ให้พอดีตัว และแบบกว่าน้องจะชิน วันนี้ก็เลยแบบว่าใส่ให้ฝึกชินไว้นะคะ พรุ่งนี้จะต้องไปเที่ยวกัน ก็ป้าป่าเกิดอยากกินเนื้อข้าวหน้าเนื้อนะคะ ก็เลยมาซื้อร้านเดิมร้านประจำค่ะ
Through an empty bottle, I can see it all so clear. We're just broken people. We'll be scattered in the
อ่าอยากกินเหรอลูก ลิลี่ไอ้เด้ วันนี้นะทำอะไรคะ ฟูรุอ่านไว้ลูกฟูรุเชะเหรออืมฟูรุเชะเนาะใช้นมสองร้อยมิลลิลิตรแล้วก็ผสมตัวนี้ฟูรุเชะเข้าไปก็เสร็จเลยค่ะแช่ตู้เย็นครึ่งชั่วโมงกินได้เลย โอเคอาเทใส่ลูกรสสตรอเบอรี่อ่า อ่ะคนได้เลยค่ะแล้วหนูเอาไปแช่ตู้เย็นก่อนนะแล้วค่อยมากิน แล้วมันก็จะแบบจับตัวแข็งเป็นเหมือนกับเยลลี่นะคะ มันเริ่มเป็นก้อนแล้ว อ่ะ แบ่งใส่ถ้วยเล็กแล้วก็เข้าตู้เย็นนะลูกนะ น้องคานมาม่าจะไปเตรียมตัวไปนอนก่อนนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาทำงานแล้วมาหาใหม่นะคะ คนเก่ง อืมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กด subscribe ด้วยค่ะ จ้าแน่
I can see it in your eyes. I can feel it in your touch. I can hear it in your voice.